สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ นี่ก็เป็นจากสาธารณสุขนะคะ
โคราชไปได้บ่
ป้าแตนไม่ดำหน้าคนเก
ยืนยันแล้วจากคุณหมอแล้ว
สำคัญนะครับ
ทั้งหมดเนาะ
ของป้าแตนไม่เก็บไว้บ่
โอ้ยเนาะ โอ้ย ถ้าผมกับโคราชผมต้องสอบถามก่อนเนาะ ดูหน่อย
ขอดูประกาศก่อนเนาะหนูก็จำไม่ได้
เพราะผมก็ดูเรื่อยๆว่าโคราชน่าจะปลดล็อกแล้วนะก็เลยอยากถามอีกที
อุดรนะฮะ
อุดร
อุดรผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
อุดรปลอดภัยครับ
อันนี้ของป้าแตน ไปเลยขอบคุณนะคะน้องอู๋ แต่ว่าถ้าสมมติคนไหนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงก็ ทำตามประกาศเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม
ที่เก่า
ประมาณนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วมมือ
ไม่ฝากช่างหรอครับ
เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อยโอ้ย
เราจะไปฝั่งนู้นต่อ
ยูทูบผม
ยัง
อ๋อ
เอายังไงล่ะยังไงผมจะรู้ได้ยังไงว่าโคราชปลดล็อก
โอเคเข้าใจเข้าใจ
เช็คมาจากหมอเลย
กับงานเขา
พี่คิดถึงลูกมา2 เดือนแล้วครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งกลับมา
มีรถเบนซ์มาครับข้างหลัง
รถเบนซ์บอก
ก็นั่นไงพี่
เบนซ์จริงๆเบนซ์สีขาว
เบนซ์ขาวนะ
เขาขับมาส่งผมหรือเปล่า
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะบอดี้เลยพี่ไม่ไหวแล้ว
รถเบนซ์สีขาว
เลี้ยว
นี่นะคนได้เอกสาร นะพี่น้องนะ นี่นะครับ
ก็ฝากให้ หมอให้ดูให้หน่อยเนาะเผื่อกลับมาดูกักตัวอีก
มีเบนซ์นะคะ ขับผ่าน ผ่านแล้วก็ไป จอดไหมจอดไหม อู้
จะมีรถแบบนี้ โอ้ยเจ้าอยากขี่แบบนี้จะย่างไปที่ศูนย์จะออกได้เลยทันที
เออ ยังเหรอพี่น้อง
น่ะไม่มีโคราชครับ เพชรมี เฮ้ยพี่วันนี้ก็ได้เนาะ เพชรมีเพชรมี
เพชร
ประกาศออกมา อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวหนูส่งเข้าไปในไลน์
ครับ
เราประสานงานกันอยู่แล้ว
ผมจะกลับสิ้นเดือนนี้เหมือนกันนะเนี่ยผมก็อยากกลับ
แต่อันนี้ก็คือวันนี้นะคะณวันนี้เนาะ
โอ้นะวันนี้โอ้เป็นวันๆเลย
ถ้าพรุ่งนี้มะรืนเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าถ้าเขาเปลี่ยนก็เราก็ต้องทำตาม
ครับ ครับผม
กรุงเทพยังไม่ปลด กรุงเทพที่ตรวจจะยิ่งเสี่ยงสูง
ยิ่งเดือนเลือกเลยนะ
สี่จังหวัด
นี่คือเรากำลัง
กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ
โอ้โหเสี่ยงสูงนะครับ
แต่ละจังหวัด
แต่
ถ้าใครมาก็ต้อง
แล้วโคราชนี่มีสิทธิ์รอด
ถ้าใครไปมานะคะ ควบคุมสูงสุด17จังหวัด4จังหวัดก็คือเข้มข้นเข้มสูงสุด
เข้มสูงสุดคือ4จังหวัดเนาะ
สีแดง นอกนั้น
เราก็
สมมติว่าต่างจังหวัด
รอดปลอดภัยแล้วนะครับ
ที่มี
ข่าวดีครับข่าวดีเป็นข่าวดี
อุดรเราข่าวดี
ก็ไหนอ้อมก็ไหนไว้
ขอบคุณหลายๆนะคะ
ก็ไหน
ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ จ้า
นี่ได้
คุณหมอเดียวกันกันพี่เจ้าของที่
ใบ
เดี๋ยวพ่อแข่งว่า
อืม
อ๋อน้องอันนี้คนอันนี้คุณน้องใช่ไหม
ฮะ
พี่น้องกัน เป็นญาติกันส่วนพี่น้องกันเลยว่าเป็นญาติกันก็ว่าเป็นญาติ
เป็นญาติว่าแม่นเอื้อยกับน้อง
ให้แล้วก็ยังไม่ถึง เป็นญาติดี
เป็นญาติเดียว
ของพื้นที่ได้
น้องเดียว
ไทยเอิ้นว่าเป็นญาติเดียว
เป็นญาติเดียว
อืม
พี่น้องเดียวเด้อ
อืม
เป็นญาติเดียว
คืออย่างน้อยญาติเดียว
เป็นญาติเดียว
เป็นญาติกัน
แม่นพี่น้องเดียวถ้าเป็นพี่น้องนะคือว่าออกมาจากน้ำหูเดียว
โอ้ อ่ะ
จะเกี่ยวไหม แม่เดียวพ่อเดียวนะ
อืม
พี่น้องกัน
อ๋ออันนี้บอกว่าให้เอาไปตั้งแต่เช้าหู
เอา เอาลุงอย่าถ่ายรูปนะมาสั่น
คือการเท่านี้ ตำหัวเดี๋ยวนะครับ
อ๋อโอเค
สวัสดีค่ะ
อ๋อ นี่นะคะเจ้าของรถเบนซ์นะคะ
ครับจะครับเป็นแล้วสูงหลาย อย่าง จะนึกว่ามันสิไก่
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัวเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ไปแอบดูข้างหลังกันทำอะไร เอ้า ถ่ายคลิปอยู่ โดนเอกสารกันเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังนะคะ โอ้พ่ออุ้ยไปใส่มือนี่ ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย ยังถ่ายคลิปอยู่ บอกว่ายัง ประตูก็ได้พี่น้องเอ้ย ร้อนก็ร้อนค่ะ ถ่ายคลิป นี่นะคะก็เป็น ในครัวเนาะ ก็ยังเป็นอย่างพี่น้องต้องไป ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้นกก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ